สวัสดีวันจันทร์ที่ 15 พฤศจิกายน 2564 นะครับ พบกันได้ทุกวันกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลจากเฮียทางช่อง YouTube กวินกูรูสปอร์ตนะครับ ก่อนจะไปฟังบทวิเคราะห์วันนี้ แอดไลน์กันไปด้วยนะครับ @kawin99 แอดไปรับทีเด็ดเพิ่มเติมฟรีกันได้ทุกวันครับ มากันที่ 1 คู่คัดเน้นๆประจำค่ำคืนวันนี้ไปกันที่ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับคู่เวลา ตี 2:45 นาทีครับไอร์แลนด์เหนือจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอิตาลีครับไปดู Head to Head คู่นี้กันก่อนนะครับเจอกันมาล่าสุดเนี่ยก็วันที่ 26 มีนาคม 2021 นะครับเป็นทางด้านอิตาลีเปิดบ้านเอาชนะไอร์แลนด์เหนือได้2-0 นะครับมาดูฟอร์มของไอร์แลนด์เหนือครับนัดล่าสุดเนี่ย เปิดบ้านเอาชนะลิทัวเนียได้1-0นะครับก่อนหน้านั้นก็มีแพ้ บัลแกเรียนะครับ 2-1 แพ้สวิตเซอร์แลนด์ 2-0 นะครับตอนนี้ไอร์แลนด์เหนือไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับนะส่วนทางด้านอิตาลีครับ มีลุ้นเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลกอยู่นะครับนะนัดล่าสุดนี่เสมอกับสวิตเซอร์แลนด์1-1ในบ้านนะครับทั้งที่สมควรจะเป็นผู้ชนะนะแต่จอร์จินโญ่ยิงจุดโทษไม่เข้าอีกแล้วครับนะในนามทีมชาติเจอกับสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย2นัดเนี่ยยิงจุดโทษไม่เข้าทั้ง2นัดเลยนะถือว่าเสียหายมากสำหรับอิตาลีนะก่อนหน้านั้นก็มีเล่นยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับชนะเบลเยียม 2-1 แพ้สเปน 2-1 นะในบอลโลกรอบคัดเลือกเนี่ยก็มีชนะลิทัวเนีย 5-0 เสมอสวิตเซอร์แลนด์ 0-0 นะครับเสมอบัลแกเรีย 1-1 นะ ก็วันนี้เป็นนัดสุดท้ายนะครับมาดูตารางคะแนนกันก่อนนะ นี่ครับ อยู่กลุ่ม C นะครับสำหรับอิตาลีตอนนี้มี15คะแนนเท่ากับสวิตเซอร์แลนด์เลยวันนี้สวิตเซอร์แลนด์จะเจอกับบัลแกเรียนะครับนะคู่นี้ใครชนะมีโอกาสเข้ารอบสูงเลยแต่ถ้าใครสะดุดแพ้หรือว่าเสมอเนี่ย มีโอกาส ไม่ได้แชมป์กลุ่มเลยนะครับนะแต่ถ้าเสมอกันทั้ง2ทีมหรือว่าชนะกันทั้ง2ทีมเนี่ยแต้มเท่ากันนะ อิตาลีกับสวิตเนี่ยอิตาลีจะเข้ารอบนะครับเพราะว่าประตูได้เสียเนี่ยตอนนี้อิตาลีดีกว่าแต่ก็ไม่แน่นะถ้าสวิตยิงเยอะนะครับแล้วแซงนะครับอิตาลีเนี่ยเสียหายเลยนะเหมือนโปรตุเกสเมื่อวานไงที่พลิกแพ้เซอร์เบียคาบ้านเลย 2-1 นะครับทำให้เซอร์เบียเนี่ยเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลกไปเลยนะ โปรตุเกสต้องไปลุ้นเหนื่อยนะครับต้องไปเล่นเพลย์ออฟนะครับวันนี้อิตาลีถ้าไม่อยากเหนื่อยต้องชนะสถานเดียวแล้วก็ต้องยิงเยอะๆด้วยนะครับวันนี้เฮียมั่นใจว่าถ้าอิตาลีนำก่อนเนี่ยจะไม่มีการมาอุดนะครับเพื่อชนะประตูเดียวแน่นอนเพราะว่าถ้าโดนตีเสมอเนี่ยเสียหายเลยนะเหนื่อยเลยนะครับวันนี้อิตาลีถ้าได้ประตูเร็วนะครับต้องยิงเพิ่มนะครับเพื่อไม่ให้สวิตเนี่ย ยิงแซงนะครับเพราะว่าสวิตเจอบัลแกเรียเนี่ยดูแล้วว่างานง่ายนะเพราะว่าสวิตเล่นในบ้านด้วยแล้ววันนี้อิตาลีต่อ1ลูกครึ่งควบ2เฮียมองดูแล้วน่าต่อมากอิตาลีก็คืออิตาลีนะครับนะตัวผู้เล่นวันนี้ถึงจะมีปัญหาเยอะนะครับตัวบาดเจ็บเยอะนะโอ้โหนิโกโลซานิโอโลเนี่ยลอเรนโซเปลกินี่นะครับมาโกเวลตินะซิโรอิโบเมเล่เนี่ยเจ็บนะแต่ตัวหลักๆก็ยังอยู่นะเฟเดริโกเคียซ่าลอเรนโซอินซีเย่นะครับโลคาเตลลี่จอร์จินโยนะครับโบนุชชีนะครับยังอยู่นะวันนี้ฟันธงไปเลยที่อิตาลีนะครับมั่นใจว่าจะบุกไปเอาชนะไอร์แลนด์เหนือ แบบขาดลอยครับวันนี้3-0จัดไปเน้นๆเลยนะครับวันนี้ที่อิตาลีก่อนจากกันวันนี้นะครับใครที่สนใจนะอยากเดิมพันกีฬาอยากเล่นบอลนะครับเว็บการเงินชัวร์มั่นคงปลอดภัย 1,000,000%นะครับแอดไลน์ไปได้เลยนะครับนี่ครับ @A14K นะครับเว็บนี้ฝาก89บาทรับไปเลยครับ200บาทครับไม่ต้องทำเทิร์นเอาไปเล่นบอลได้เลยนะครับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ขอให้ทุกคนลุ้นบอลกันให้สนุกนะครับโชคดีเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ